สวัสดีครับวันนี้เก่งก็ออกมา นอกสถานที่นิดนึงนะครับ แต่ว่าอยู่อำเภอแก้งคอเรานี่แหละ วันนี้ไม่ได้ไปหาแม่หอยนะครับ ก็เลยว่าออกมาพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่เรามาแล้วเราแบบ เวลา feel แบบว่ามาทำงานมาคิดงานแล้วเราก็รู้สึกแบบ ได้ ได้ความผ่อนคลายนะครับ ไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนใครทายถูกบ้างนะครับ เราไปดูกันนะครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศ ร้านอาหารที่หนึ่งนะครับ นี่ แต่ว่าช่วงที่เก่งมาน้ำมันจะขึ้น แต่ตอนนี้น้ำมันลงเห็นไหมทุกคนดูดูดูตลิ่ง ความชันของตลิ่ง เห็นไหม มันก็จะเห็นเห็นเกาะเห็นตอไม้เห็นอะไร ตรงนี้เป็นส่วนของเขื่อนลำปะทาวนะครับ นี่ นี่จะแบบนี้ อันนี้บรรยากาศตอนเย็นนะครับนู่นตะวันตกดินนะครับ พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยเป็นไงทุกคน อ่านี่จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันอยู่กับธรรมชาตินะครับ เป็นเป็นเขื่อนลำปะทาวนะครับ นี่ท้องฟ้าทุกคน อันนี้คือช่วงเย็นนะครับ ช่วงหกโมงเย็นไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารนะครับ ครัวกัปตันนะครับ ครัวกัปตันแก้งคอนะครับ นี่ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเป็น feel นี้นะครับ นี่ ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารผสมผสานกับรีสอร์ทนะครับ ทุกคนดู ดูต้นไม้ใบหญ้า มากลางวันก็ไม่ร้อนครับ มากลางวันก็จะอีกบรรยากาศหนึ่ง มันก็ไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ ถ้าช่วงเย็นก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ นี่ ก็มีรีสอร์ทด้วยนะครับ ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้นะครับ อันนี้เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะ รีวิวให้เขาฟรีเพราะว่าเราชอบมานั่งไง ชิลๆ ฟังเพลงคิดงาน แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมายเนาะ นี่ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ เป็นไงทุกคน รู้สึกเป็นยังไงบ้าง มันก็ผ่อนคลายไหม ผ่อนคลายอยู่เนาะ ช่วง ปีที่แล้วมาเนี่ย น้ำยังเต็มอยู่เลยนะ ตอนนี้ก็คือแบบเนี่ย อันนี้คือ แสงพระอาทิตย์ตกดินอยู่ตรงข้ามเลยนะครับ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ ว้าว เป็นไงบ้าง นี่ มันก็จะได้ ความแบบ พูดตรงๆคือผ่อนคลาย เอาตรงๆคือผ่อนคลาย เวลา เรา เครียดทุกคนต้องมีความเครียดอยู่แล้วใช่ไหม เวลาเราเครียดเราอยากคิดงานเราอยากสูด ออกซิเจน บางทีเราอยู่แต่ในห้องเราอยู่แต่สถานที่ที่แบบมีคนพลุกพล่าน คนพูดตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ย มันก็ไม่เงียบไม่สงบ เราก็เลยเลือกมาที่ที่แบบว่า สงบจิตสงบใจ นั่งเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับ คุยงานคิดงานนะครับ ก็ แล้วก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านด้วยนะครับ ประมาณ กี่กิโลอะ ไม่ถึงยี่สิบโลมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ นี่เป็นแบบนี้ครับ เชื่อว่า ทุกๆคน ต้องเคยมานะครับ อันนี้ก็ข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ตกดินนะครับ อันนี้ย้อนแสงเห็นไหม มันก็น่า มัน มันน่าดูทุกมุมเลยอะทุกคนดูดิ เห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็โซนรีสอร์ทนะครับ นี่ เป็นแบบนี้เลย นี่ เป็น สถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ ใครว่างก็ลองขับรถมาได้ ก็ลองมา ดูว่าเป็นเหมือนอย่างที่เก่งพูดไหมเนาะ เออ ไม่เหมือนไม่เป็นไรนะ มันก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ไม่ได้ชอบธรรมชาติ แต่บางคนก็ชอบ อย่างเก่งเนี่ยชอบ โตแล้วมันก็เลยชอบความเป็นธรรมชาติ เงียบๆ สงบสงบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ครับ สวยอ่ะทุกคน ดูดิ ดูท้องฟ้าดิ โอ้ ท้องฟ้าก็แบบ สวยอ่ะ เนี่ย แล้วมันแบบ ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูดิ อืม ต้นมงต้นไม้ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่ อีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนแล้วกันนะครับ ครัวกัปตันนะจ๊ะ